สวัสดีนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ท่านก็อยู่กับช่อง Zodfrag gamer เช่นเคย และตอนนี้ที่อยู่กับเกม Real Racing สาม เช่นเคยนะครับ โอเคเดี๋ยวจะพาไป ซิ่งรถเจ้า Ferrari สองห้าศูนย์ จี ที โอ นะครับ ซึ่งบอกได้คำเดียวว่าอายุคันนี้ เกิน สี่สิบ ปีนะครับ จริงนะ มันถูกผลิตขึ้นในปี หนึ่งเก้าหกสอง ถึงปี หนึ่งเก้าหกสี่ นะครับ เพื่อใช้ในการแข่งขัน เอฟ ไอ เอ นะครับ ซึ่งคำว่า จี ที โอ เนี่ยย่อมาจากคำว่า Gran Turismo Omologato นะครับ ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ เจ้านี้ครับใช้เครื่องยนต์ วี สิบสอง สามจุดศูนย์ ลิตร และ สี่จุดศูนย์ ลิตร กำลังสูงสุดถึง สามร้อย แรงม้านะครับ ซึ่งก็เป็น แรงม้าที่ดูเหมือนจะน้อยนะ แต่น้ำหนักของคันนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลกรัมนะครับ เร่งจากศูนย์ถึงร้อยภายใน หกจุดหนึ่ง วิ ความเร็วสูงสุดที่ทำได้คือ สองร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งก็ไม่ใช่ขี้ๆนะครับในสมัยนั้นนะ คิดลองคิดดูสิ มันถูกผลิตขึ้นตั้งแต่ปี หกสอง อ่ะ คือแบบแรงโคตรสุดจริงๆ และประเด็นคือคันนี้ที่มันพิเศษนะครับ ไม่ใช่หรอก เพราะว่าไอ้คันนะ คนที่จะซื้อได้อะต้องเป็นคนที่ Enzo Ferrari นะครับ หรือว่าผู้ก่อตั้ง Ferrari อ่ะ อนุมัติให้ซื้อเท่านั้นนะครับ ซึ่งค่าตัวของอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน เหรียญนะครับ ซึ่งก็ พิเศษ เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะมีเงินซื้อได้ ต้องเป็นคนที่ Enzo เขา อนุมัติให้ซื้อได้นะครับ ซึ่งก็ ถือเป็นอะไรที่น่าจะแรงค่ามากเลยนะ เครื่องยนต์เครื่องยนต์วางหน้านะครับ ถ้าผมจำผิด อืม ใช่ครับ เป็นเครื่องยนต์วางหน้าขับเคลื่อนด้วยล้อหลัง ซึ่งก็ สวยงามตามท้องเรื่อง นะครับ โอเค ถ้าพร้อมเลยเดี๋ยวเราก็ไป ซิ่งกันเลยก่อนนะครับ สำหรับคันนี้ โอเคนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เรามาอยู่หน้าการ ก่อนการแข่งขันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนสีก่อนแล้วกัน เอาสีเอกลักษณ์ของมันนะครับ ตั้งแต่ต้นต้นมาคือสีแดง รู้สึกว่าเจ้ารถแข่งอายุสี่สิบปีคันนี้ มันจะแรงสักแค่ไหนกันเชียว โอเค อันนี้เป็นโหมดคัดออกครับ สนาม Mazda Raceway และก็ Sega นะครับ สีท่อ ก็ชอบเลยท่อท่ออยู่รถท่ออยู่เยอะๆนะ ผมรู้สึกชอบนะครับ จริงๆท่อเยอะแล้วมันเท่ๆดี เสียงเครื่องมันก็เท่าไหร่นะจริงๆ ต้องเข้าใจด้วยรถเก่า เครื่องยนต์ วี สิบสอง สามจุดศูนย์ กับ สี่จุดศูนย์ ลิตร โอเคเหมือนเดิมครับเดี๋ยวผมพยายาม จะเงียบให้ได้มากที่สุดละกันเพื่อที่ว่าทุกคนจะได้ฟัง เสียงเครื่องของมันนะครับ ผมพยายามจะทำเงียบที่สุดแล้วกัน เอาชิบหาย <laughs> ต้องคัดออกเองเฉยเลย โดนแซงในจังหวะสุดท้าย เดี๋ยวผมเอาใหม่อีกทีนึงกันได้ตาหนึ่งไม่ได้เดี๋ยวผม จะไปเล่น ด่านอื่นแล้วกันเดี๋ยวมันจะเสียเวลานะครับ อีกสักตันแล้วกัน เดี๋ยวนะรู้สึกแปลกๆอ๋อนั่นไงมาแล้ว เริ่มปิด Traction Control พอดีผมไปเล่นโหมดฟอร์มฟอร์มฟอร์ม Formula One มาไง มันก็เลยเป็นอย่างนี้ นะครับ Formula One เนี่ยคือรถมันแรงผมจำเป็นต้อง ล็อกล้อไว้หน่อยนึงเดี๋ยวมันลื่น ไม่ว่าการดิฟอะไร ชิบหายและแม่งดูเส้นทาง เฉยเลย น่าจะไม่ได้ที่หนึ่งแล้วตอนตอนละ ดูเส้นทางยาวขนาดนี้ มันดิฟไง รถแรงล้อลื่น อีกแล้วจะต้องคัดออกอีกไม่ได้นู้นจริงๆ ต้องคัดออก อืมไม่ไหวแล้ว คือไม่แม่ไปหลุดโค้งตอนนั้นเอาจริง อีกสักตาหนึ่งกัน มันทนไม่ไหว เดือดร้อน อีกสักตาหนึ่งแล้วกัน กระรุ่นตาสุดท้ายถ้าไม่จริงผมจะเลิกแล้ว แม่ง คือรถมันไม่ขับยากขนาดนั้นหรอก แต่ผมขับไม่ดีเอง ต้องแต่รถมัน ไม่แรงอะไรขนาดนั้น ตัวนี้มันกระตุกนิดหน่อยวะเฮ้ย มันไม่ใช่ตัวเดียวมันหน่วง เนี่ยอย่าดิฟ มันชอบดิฟนั่นจริงไม่เป็นอะไร แล้วพวกนี้ เข้าเหยียบเราตอนแรกปุ๊บมันดิฟทันที มันดิฟทันทีเลยจริงๆ สุดตื่นด้วยสินะตานี้ ดีขึ้นตาตาได้หน่อยนึง นะครับพอเลิก อืม นี่ถึงเฉย โอเค Let's complete โอเคเราไปกันต่อเลยว่า เดี๋ยวเสียเวลานะครับตัวนี้ โอเคนะครับชมอันนี้เป็น สนามเดิมกับโหมด Endurance หรือโหมดวิ่งไกลนั่นเองนะครับ โอเค ผมจะไม่เปิด Traction Control แล้วนะและแล้วกัน ขอดูข้างในหน่อยสิ ข้างในก็ตามสไตล์รถแข่งนะครับ มีปุ่มปุ่มเยอะแยะ เดี๋ยวแป๊บนึงผมขอ นี่ส่องข้างนอกก่อนแล้วกัน ขับข้างในแล้วมันตัวแปลก พาเราเข้าโค้งทีนี้ โอเคตัวนี้ก็ข้างในยาวๆแล้วกันตานี้ ข้างในก็ตามสัตว์แล้วกันครับจะมีปุ่มมีปุ่ม อะไรเพียบเลย หน้าปัดก็ สไตล์คลาสสิกนะ เข็ม ชนนี่ สีขาว หลุดดิบหลุดดิบ หลุดโค้งยาวเลยทีนี้ รู้สึกว่าตรงกลางเนี่ยจะเป็นเข็มวัดรอบนะครับไม่น่าใช่เข็ม วัดความเร็วน่าเป็นเข็มวัดรอบมากกว่า น่าจะอย่างนั้นนะ แต่โค้งไปมากเลย ที่ห้า ที่ห้าสิบหกกิโลเมตร เนี่ยหลุดโค้งบ่อยมากเลย อย่างกับเราทาสบู่ไว้ อารมณ์เหมือนกับเจ้าเลยนะ แล้วมันก็นี่คุณท้านะถ้าผมต้องผิด ที่ว่าเรามันลื่นอ่ะเออใช่ใช่ คล้ายๆเลย เราลื่น แต่ก็ต้องทำอันนี้คือขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ ล้อหลังคือมันทำให้ ดิฟนั่นมากขึ้นดิฟง่าย แต่บางทีก็เลยเถิดเกินนะ ที่ห้า ที่สี่นะครับ ไปเลยกัน สวย จบ ทำไมตอนนี้มันไม่ที่หนึ่งหรอวะ รู้สึกเซ็งๆว่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปกันสัก ตาสองตาของตัวนี้ โอเคเดี๋ยวผมเล่นตานี้เป็นตาสุดท้ายแล้วกัน อันนี้เป็นการแข่งธรรมดานะครับสนามเดิม มันเป็นซีรีส์จริงๆ ขับข้างในเหมือนเดิมดีกว่ารู้สึกชอบข้างในมาก มันดูรักคลาสสิก ตามสไตล์รถแข่งคลาสสิกนะ เมื่อสมัยนี้สมัยนี้ปุ่มเยอะชิบหายเลยอะไรไม่รู้ พวงมาลัยปุ่มเต็มไปหมดอย่างกับเครื่องบิน เว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเบรกเบรกเบรก กระจกแตกไปอย่างนี้ก็เมื่อกี้ ชนตูดไปเมื่อกี้กระจกกระจกแตกเลย เนี่ยดิบยาวมากเลย มันก็รถทาสบู่ ผมจะไม่ตัดคลิปแล้วกัน เพราะผมรู้ว่าทุกคนอยาก จะเห็นผมเล่นยาวๆอย่างนี้ ผมจะไม่ตัดคลิปแล้วกัน กระจกร้าว มันดูไม่สวยงามสักเท่าไหร่จริงๆชิบหายแล้วมาแรงมาแรง นั่นไงมาแรง ลืมเบรก ดูโคดูดิบเลยเป็นไง อืมมาแรง มาแรงแซงทางโค้งตัวนี้ ได้ห่างกันแค่นี้ หลุดโค้งอยู่ดี ชนด้านข้างกระแทกไปดิ โอเคครับผู้ชมก็จบไปแล้วสำหรับการ ซึ่งรถเจ้า Ferrari สองเอ้ยนะสองห้าศูนย์ จี ที โอ เออใช่ลืมชื่อลืมชื่อ โอ้โห วิ่งทีเครื่องพัง <laughs> โอเคนะผู้ชมก็จบไปแล้วสำหรับการ ซึ่งรถเจ้า Ferrari สองห้าศูนย์ จี ที โอ คันนี้ครับ ซึ่งความรู้สึกคล้ายๆกับเจ้า Lamborghini ไม่แน่ใจว่ารุ่นอะไร คุณทาร์ตไม่ก็เดโบเอสวีมั้ง คือมันแบบมันเหมือนแรงม้าแต่น้อยจริงๆว่าความจริงๆแล้วโอ้โห แรงเหลือเชื่อเหมือนกัน อาจจะเป็นเพราะด้วยตัวเครื่องที่มัน หมายถึงตัวน้ำหนักรถอะอาจจะค่อนข้างเบานะครับ น้ำหนักแค่หนึ่งตันหนึ่งร้อยกิโลเอง มันก็เลยแบบสามารถทำให้เจ้าคันนั้นกลายเป็น รถแข่ง ได้เหมือนกันนะครับ อืมส่วนข้างในน่ะผมก็ชอบชอบอยู่กันนะจริงๆ เพราะแบบมันได้สไตล์คลาสสิกอะแต่เป็นคลาสสิกในแบบ รถแข่งอะคือมันไม่มีปุ่มอะไรเยอะแยะ นะครับไม่เหมือนรถยนต์สมัยนี้ รถแข่งสมัยนี้นี่คือแบบปุ่มเป็นสิบปุ่มเป็นร้อยปุ่มก็ว่าได้มั้ง มันกับรถอะไรนะอย่างกับเครื่องบินเอาจริงๆนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ พอจะเพียง เท่านี้กันนะครับสำหรับวันนี้ แล้วพบกันใหม่หน้านะครับสำหรับเกม Real Racing สาม ครับหรือว่าเกมอะไรก็แต่ที่ผมจะเล่นนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ไปก่อนนะครับ